สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับนะคะ หลังเลขลาวออกนะคะ หลังลาวออกเนาะหลังตำลาวออกนะคะแอดก็จะลงนะคะ สถิตินะคะ สถิติวันพุธให้นะคะใช่ไหมอันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์วันพุธนะคะ สถิติวันพุธให้นะคะ แล้วก็เลขดับนะคะ เลขดับของเรากลายเป็นหกสูตรแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดับหลักร้อยนะคะ มันเด้งเด้มันเด้งสองเด้งเด้ค่ะ หลักร้อยนี่คือดับหน่วยล่างนะคะ ดับทั้งหลักร้อยดับดับทั้งหน่วยล่างนี่เราคือสองเด้งใช่ไหมคะ ช่วยบอกแอดหน่อยนะคะ ตอนนี้เลขดับเยอะเกินนะคะแอดก็เลยงง ที่จริงมันก็มีแค่ ดับหน่วยบน ดับหน่วย ดับหน่วยบน ดับสิบบน แล้วก็ดับหลักร้อยนะคะ แต่ว่าดับหลักร้อยนี่ เราอะดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับหลักร้อยของเรานี่มันไอ้นี่ค่ะ ทุกคน ดับหลักร้อยของเรานะคะ มันมันก็คือหลักหน่วยล่างของตำลาวใช่ไหมคะ มันคือดับเด้งเลยนะคะ เป็นผลพลอยได้ของ เอฟ ซี เลยนะคะแอดทำสูตรนี้เนาะ ห้ามลืมดูเด็ดขาดนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสถิตินะคะ สถิติวันพุธนะคะ เป็นคลิป ดับหน่วยบน ดับสิบบน แล้วก็ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยนี่เด้งนะคะ หน่วยล่างด้วยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะหวยเพิ่งออกนะคะ แนวทางหลานก็มาแล้วนะคะ เม็ดเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยพากันขยันขนาดค่ะ ขยันขนาดนะคะ กลัวแบบว่าเดี๋ยวรัฐบาลไทยและ เอฟ ซี วุ่นวายเนาะก็เลยต้องรีบทำแนวทางไว้นะคะ ตอนนี้จ่อลงแนวทางอย่างเดียวเลยเตรียมรับข้อมูลกันเลยนะคะ แอดดีใจกับทุกท่านที่มาด้วยนะคะ อ่าเม็ดเดียวก็ เป็นไปตามคาด เอฟ ซี นะคะ แอดดีใจด้วยเสียดายนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ โอ้ยหกกับเก้าแอดปวดประสาทค่ะจ้ะ อ้ายหกกับเก้านะจ๊ะเนาะ ผิดพลาดผิดพลาดเก้าศูนย์หนึ่งบ่มีจ้าโตเลยค่ะเอ่อหลักร้อยของเรานะคะ ไปเข้าชุดเต็ม ชุดเต็มนี่หลุดยากนะคะ ชุดเต็มหลักร้อยนี่ดูชุดเต็มไว้เด้อเดี๋ยวแอดรีบทำชุดเต็มให้ เอฟ ซี นะคะ จะได้เอาไปเก็งกันนะคะ บางท่านไม่ชอบรัฐบาลไทยเนาะอยากจะเก็งลาวไว้เลยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทยอยลงแนวทางให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้แนวทางจ่อลงเพียบเลยนะคะ คืนนี้ค่ะ แนวทางคงลงกระหน่ำแน่เลยนะคะ เตรียมรับข้อมูลกันเลยนะคะ แม่ๆทุกท่านเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ ผลหวยออกนะคะ ผลหวยออกนะคะหกสี่เจ็ดนะคะหกหกอ่าดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ โอ้ยแอดมินหลายท่านก็แม่นนะคะแอดหลายท่านหลายช่องเลยแม่นเลยดีใจนะคะ ชนกันแล้วมาจริงๆด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็ปังกันไปเม็ดเดียวเราก็ปังนะคะ เม็ดเดียวเรานี่ก็ปังเลยเนาะโอ้ยเสียดายบ่แตกสามตัวให้ เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะติดดับนะคะ ดับเราเอาอยู่หมดทุกสูตรเลยนะคะ เลขดับช่องแอดนี่เอาไปลดต้นทุนได้เลยนะคะ อย่างน้อยนะคะก็ช่วยประหยัดงบได้ห้าบาทสิบบาทนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้โป๊ะปังอะไรมากมายนะคะ แต่ว่ามันช่วยลดต้นทุนจริงๆค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็สถิตินะคะ สถิตินี่ดีมากเลยนะคะ สถิตินี่ทุกคน ใครว่าไม่ดีแอดเถียงขาดใจเลยนะคะแอดว่าโอเคมากนะคะ เห็นไหมนี่สามไม่มานะคะ หลักร้อยสามก็ไม่มาจริงๆนะคะ ถือว่าดับขาดเลยนะคะสามหลักร้อยหลักหน่วยของเรานี่นะคะทุกคนเอามาดูสถิติวันจันทร์นะคะ เจ้าแม่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เจ้าแม่ไม่ทำให้ผิดหวังเฮ้ยเกือบ เกือบแล้วค่ะ เอฟ ซี เกือบค่ะ เอฟ ซี เกือบได้เฮค่ะ โอ้ไม่งั้นได้ดี ติ๊กไว้นะคะ มีมีสองคู่สามคู่ที่ชนนะคะนี่ ชนกับของหลานนะคะ ชนกับของหลานเนาะแอดก็ติ๊กไว้นะคะนี่เจ็ดสี่ศูนย์นี่ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะนี่ โอ้ยมันออกหกเนาะมันมาหกสี่เจ็ดนะคะ ไม่มีค่ะแอดไม่มีแอดไม่มีแอด มันอยู่ในชุดเต็มนะคะหกนะคะ ทุกคนโอ้ยเสียใจค่ะ โอ้ยหลักสิบกับหลักร้อยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอข่อยเดี๋ยวข่อยก็สิงมเฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ชอบตัวไหนค่อยจัดนะคะ ทุกคนชอบตัวไหนค่อยจัดนะคะ แล้วก็เอาไปไปไปเทียบกันกับแอดที่ท่านแม่นๆดูเด้อค่ะเออสูตรของช่องแอดนี่พอไปวัดไปวาได้นะคะ ทุกคนเออแต่อาจสิบ่ได้พาขึ้นสวรรค์เนาะ เอามาดูนะคะวันพุธที่สองนะคะกุมเอ้ยเมษายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ตัวไหนมาบ้างนะคะ หลักร้อยที่ยังไม่มาเลยคือสองค่ะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินคือสองนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะ จะดับตัวไหนคือเป็นตะย่านแท้จ้าสีดับอยู่บอว่าแอดก็ไม่กล้าลงของนะคะ ทุกคนแต่ก็มันได้ทำแล้วนะคะ เอาลองทำให้ เอฟ ซี ดูอีกสักงวดพี่นิดพิจารณา ดับชนเด่นนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ทุกคน ดับชนเด่นให้เลือกเด่นค่ะ ทุกคนให้เลือกเด่นเด้อจ้าทุกคน <laughs> ทำไมเอ๊ะถึงพูดอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนมันจะติดดับนะคะ ทุกคน <laughs> เหมือนมันจะติดดับนะคะ เอ๊ะก็กลัวนะคะ ทุกคน <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะ <coughs> โอ้หกหลักร้อยนะคะ เอานี่นะคะ สถิติตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นตัวเด่นของวันพุธนะคะ เราใช้กันมาตั้งปีหกเจ็ดนี่ได้อีกสองงวดนะคะ ได้อีกสองพุธนะคะ แล้วก็จะหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะ สมุดเล่มใหม่นะคะ สมุดเล่มใหม่ทีนี้เราบันเทิงเลยนะคะ ทุกคน เราต้องเทียบสมุดเล่มเก่าด้วยนะคะ ทีนี้โอ้ยุ่งยากค่ะจ้ะ นี่นะคะสองนะคะสองหลักร้อยนะคะสองหลักร้อยยังไม่เดินค่ะสองหลักร้อยยังไม่เดินนะคะโอ้ยขออภัยอิ่มเขา <laughs> สองหลักร้อยยังไม่เดินค่ะว้ายแอดแอดลุกทุนค่ะแอดไปจัดแต่สามตัวนะคะ ทุกคนเม็ดเดียวติดไว้นิดหน่อยนะคะลุกทุนค่ะลุกทุนว้าย เอาใจมันรักสามตัวนะจ๊ะเนาะเอาไม่เป็นไรสู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อจ้ะลองดูเด้อจ้ะทุกคนถ้าชอบก็ค่อยจัดเอาถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่านเด้อจ้ะเอาลองดูจ้ะทุกคน เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะนี่ค่ะ สถิตินะคะโชว์ไว้นานหน่อยนะคะ เพื่อที่ เอฟ ซี จะได้แคปนะคะ บางท่านแคปไม่เป็นกำลังจดหลักร้อยอยู่ค่ะให้แม่แม่จดซะก่อนค่ะอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนเด้อจ้ะ แนวทางจอลงเพียบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอ้ตายบ่บาดคือหลายโตแท้ <laughs> คือหลายแท้จ้ะ โอ้สถิติเจ้าแม่โอ้เจ้าแม่บนหลุดนะคะ เพราะว่าเจ้าแม่บนสี่เจ็ดโอ้สี่เจ็ดนี่มางวดก่อนนางเลยนะคะ แต่ว่าตัวเจาะนางเข้านะคะ ทุกคน มันมาหกนะคะโอ้ยเจ้าเสียวจับเนี่ยได้ละเอียดก็จับบ่เป็นค่ะ เอาแคปแล้วบ่ค่ะ เอารอให้ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ เอาไปกันต่อเลยนะคะ เลขดับนะคะ ทีนี้เป็นเลขดับแล้วนะคะ แคปแล้วก็เลขดับเลยนะคะ เลขดับนะคะ งวดประจำวันที่สองนะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดับหนึ่งค่ะ ดับหนึ่งหน่วยบนนะคะ ดับนะคะ พอหลังหวยออกปุ๊บนะคะ แอดจะให้ดูเลขดับก่อนอื่นเลยนะคะ สูตรไหนค่อยว่ากันนะคะ เข้าไม่เข้านะคะ เราค่อยมาดูทีหลังนะคะ แต่เรานะคะจะให้ดูเลขดับก่อนเลยนะคะ เลขดับค่ะ ให้ดูเลขดับเบาะก่อนเลยนะคะ แล้วเราค่อยว่ากันนะคะ โอ้แต่ว่าเจ็ดดังมากเลยก็มานะคะ ทุกคนเด็ดเจ็ดดังมากเลยก็มาก็ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี เลยนะคะ เจ้าแม่เจาะแตกนะคะ เจ้าแม่เจาะแตกเจ้าที่นี่ก็โอ้ยเจ้าที่นี่ก็มักค่ะว่าแล้วเจ้าที่ต้องบ่ไปหลักร้อย แอดกับเจ้าที่ไม่ชนกันหลักร้อยเลยนะคะ วันนี้นะคะ ดับหนึ่งนะคะ ดับหนึ่งนะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักร้อยของเราเข้าชุดเต็มนะคะ เข้าชุดเต็มทุกคนเอ้ยหลักร้อยตัวเสียดายค่ะข้าเสนกสิได้ตูด <laughs> โอ้ย เลขมงคลทั้งนั้นเลยเด้นี่หกสี่เจ็ดนี่ ดีใจกับ เอฟ ซี ที่ได้ด้วยนะคะ โอ้ยข่อยกับเจ้าแม่สามตัวแล้วไปเลขธูปนะคะ จุบทุนค่ะ ได้ซ่อมค่ะ แอดได้ซ่อม ไปสามตัวนะคะ เน้นสามตัวนะคะ มักสามตัวหลายค่ะ จังสี่ละค่ะ ขนาดสองตัวยังเข้ายากนะคะพากันอัดแต่สามตัวอย่างเดียวเนาะอ้าวลองดูค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ก็ชนกันกับแอดพอดีก็เจ็ดมาจริงๆแล้วเจ็ดก็ถือว่าดังนะคะ ชนกันกับหลายๆอาจารย์เลยชนหลายๆสำนักเนาะ อ้าวนี่นะคะ ดับหนึ่งแคปหรือยังคะดับหนึ่งหลักหน่วยอ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ดับหนึ่งหลักหน่วยหวยเตแอดยันอันหลักร้อยนี่เป็นตาเอาอยู่บ่ค่ะ หลักร้อยนี่เราเรายุบก่อนได้ไหมคะ หลักร้อยนี่ยุบก่อนนะคะ ทุกคน แอดย่านค่ะ หลักร้อยน่ากลัวมากนะคะทุกคน อันนี้ดับหลักสิบบนนะคะ ให้ไปที่ดับหนึ่ง ตอนนี้หนึ่งน่าจะดับขาดแล้วนะคะ บนหนึ่งน่าจะดับขาดแล้วหรือเปล่าคะ หรือจะมาเต็มๆ ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยค่ะ ดับหลักหน่วย ดับหลักสิบบนแล้วค่ะ ดับขาดแล้วค่ะ บนหนึ่งค่ะ เหลือหลักร้อยนะคะ ดับขาดแล้วค่ะ บนค่ะ หนึ่งดับขาดแล้วค่ะ เพราะว่าสองสูตรชนกันนะคะ นานๆทีนะคะ สองสูตรถึงจะชนกันถือว่าดับขาดแล้วค่ะ เอาแคปเราค่ะ เอาดับหลักสิบบนนะคะ ดับหลักสิบบนค่ะทุกคน อ่า มากันเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ ว้าย <laughs> น่ากลัวจังเลยค่ะทุกคน หลักร้อยนี่เอสขออนุญาตยุบก่อนได้ไหมคะ ขออนุญาตยุบหลักร้อยก่อนได้ไหมคะ งวดนี้แอดไม่มั่นใจนะคะทุกคน เพราะว่ามันชนนะคะ ทุกคน แอดก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ หาแนวเห็ดเป็นน้องข่อยหาแนวเห็ดให้ เอฟ ซี ด่าหัวเอาค่ะ เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันเด่นมากเลยนะคะ วันพุธนะคะ มันเดินดีมากเลยนะคะ สามเอาดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ พินิจพิจารณากันดูก่อนเด้อ ถ้าไม่ชอบเราก็ค่อยค่อยค่อยไม่ไปนะคะ แต่ถ้าสามนี่ตรงกันกับตัวที่ เอฟ ซี ชอบนะคะ จัดเลยนะคะ อันนี้แอดไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ว่ากันไปตามสูตรค่ะทุกคน ว่ากันไปตามสูตรเลยค่ะ ทุกคนลองดูนะคะ ลองดูเลยเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันน่ากลัวมากค่ะ ดับสามค่ะ หลักร้อยค่ะ ตอนนี้หลักร้อยดับสามก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยใช่ไหมเออ หลักหน่วยนะคะ อุ้ยน่ากลัวมาก โหดมากค่ะ เอ้ย เดี๋ยวแอดรีบลงให้นะคะ ตัวเต็มทุกสูตรทุกหลักเลยนะคะ นี่แนวทางจ่อลงเม็ดเดียวก็มาของหลานก็มาแล้วนะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ ฮานอยลาวพัฒนาของหลานนะคะ จับตามองเลยนะคะ ตอนนี้จับตามองรัฐบาลไทยของหลานเลยค่ะทุกคน หวยเจ้าแม่นี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดนี่เจ้าแม่ปังมากเลยนะคะไอแคประบจ้าแอดก็ไปช้าอยู่นะคะ นี่แคปเลยนะคะ อันนี้ดับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยตำลาวแล้วก็หมายถึงดับหลักหน่วยนะคะ ดับสองเด้งเลยนะคะ เพราะว่าตัวหลักร้อยกับหน่วยล่างมันใช้ตัวเดียวกันนะคะ ทุกคน เอานี่ค่ะ ดับเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันชนเด่นนี่สี่สามมันเด่นมากเลยนะคะ วันพุธนี่วายเป็นตะยานยกเลิกก่อนเดี๋ยวบอจ้ะ <laughs> น่ากลัวมากนะคะ ยกเลิกก่อนเดี๋ยวบอว้ายถ้าชนกับใครก็จัดไปเลยนะคะ เอาเรามาดูกันนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างทีนี้นะคะ อันนี้ก็เอาไว้เอาดูให้ให้ดูไว้เนาะให้ดูไว้นะคะว่าอันนี้นะคะว่าคือดับหลักหน่วยนะคะ เอาเรามาดูกันค่ะว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนมาสามตัวเลยนะคะ สูตรล้านนะคะ สูตรล้านก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เจาะเข้าไปนะคะ เกือบสามตัวแตกนะคะ เม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวของเราก็เข้าไปค่ะ เม็ดเดียวของเราก็เข้าไปนะคะ นี่เนาะเจ็ดนะคะ นี่เนาะของอาจารย์ปัญญาบอกอาจารย์ปัญญาหลุดอีกแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ โอ้แต่ว่าหนึ่งก็ถือว่าเด่นเนาะหนึ่งนี่ไม่ไม่หนึ่งที่จริงมันไปติดดับอีกสูตรหนึ่งของแอดนะคะ แต่แอดไม่ได้ลงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลายดับเกินนะคะ <laughs> มันสีโบมิโตเลนค่ะ จริงนะคะหนึ่งนี่มันไปติดดับอีกอันตัวหนึ่งนะคะ แอดก็เลยเอ๊ะว่ะ โอ้แต่ว่าเก้าศูนย์ตายบ่เก้าศูนย์ข่อยก็ติดดับเนาะอ้าวไม่เป็นไรค่ะ สู้ใหม่นะคะ ของอาจารย์นะคะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางละค่ะ ทุกคนนะคะ โอ้ยเสียดายบนหลานหลุดค่ะ นี่เนาะทุกคนเนาะสูตรหลานก็เข้าไปนะคะ หลานก็เจาะแตกอีกแล้วนะคะ ออกอะไรเอ่ย ออกหกสี่เจ็ดหกหกนะคะ หกสี่เจ็ดนะคะหกหกแล้วก็เบิ้ลตามคาดเลยนะคะ เบิ้ลตามคาด โอ้สีกับอันนี้เนาะ หวยนั่งคือขึ้นบนดีแถบะ นั่งคือขึ้นบนดีค่ะ เลขติดบนล่างหลานเนี่ยค่ะ เลขติดบนล่างหลานนะคะ หลุดยากมากเลยค่ะ ทุกคนหวยนั่งขึ้นเหนียวเถอะแต่ว่าแปดสี่นี่ชนกันกับแอดสูตรนี้เลยนะคะ ทุกคนแปดสี่นะคะ ชนกันกับแอดสูตรนี้เลยนะคะแปดสี่เนี่ยค่ะ นี่นะคะเข้าไปแล้วนะคะ สูตรเอ่อสูตรอันนี้เนาะ สูตรดั้งเดิมนี่ค่ะ สูตรดั้งเดิมนะคะหกสี่เจ็ดหกหกนะคะ หกสี่เจ็ดหกหกนะคะ ก็เข้าไปอีกแล้วเนาะ โอ้ สูตรสมัยเป็นสาวค่ะ โอ้ยสีนี่เดินดีจังเลยนะคะ เอานี่ไปกันต่อเลยนะคะ มาดูนะคะ ว่าตัวไหนเข้าบ้างเสียดายเด่นบนหลานหลุดนะคะ เจ็ดนะคะเจ็ดนี่เนาะเจ็ดนะคะ เข้าไปนะคะ ของหลานก็เข้าไปนะคะเจ็ดนะคะนี่นะคะ โอ้มาตัวนี้ค่ะ หลักร้อยของเรามาชุดเต็มนะคะ มาหกค่ะทุกคนโอ้มันชนเก้าศูนย์หนึ่งเนาะมันชนเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนมันชนเก้าศูนย์หนึ่งโอ้แต่เสียดายค่ะ มันชนเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ เสียดายค่ะหกสี่เจ็ดนะคะตำแหน่งผิดตำแหน่งบ่ได้ บนนะคะ บนก็มาตัวกลับนะคะ บนมาตัวกลับอีกแล้วนะคะโอ้ยจับเนี่ยเถอะวะ หลักสิบ หลักสิบมันออกอะไรนะคะหกสี่เจ็ดเนาะหลักสิบเราถูกค่ะ หลักสิบเรานี่เหนียวอยู่นะคะ แต่ว่าหลักหน่วยขนาดหกตัวนะคะ โอ้ยหลักหน่วยนี่แอดต้องเฮ็ดใหม่แล้วหลักหน่วยเนี่ยค่ะ สูตรหลักหน่วยนะคะนี่ สูตรหลักหน่วยเดี๋ยวต้องทบทวนสูตรใหม่นะคะ ทบทวนสูตรใหม่ขนาดทำทำสูตรใหม่แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน หืม นี่นะคะนี่เด้อ อันนี้นะคะโอ้เสียดายนะคะเสียดายนะคะเรามีเก้าเจ็ดสี่นะคะโอ้ตัวติกตัวเก่งทั้งนั้นเลยค่ะ ผิดค่ะหลักร้อยหลุดนะคะหลักร้อยแอดไม่ได้ถ้าเอาชุดเต็มนี่ก็เข้าโอ้ยเอาไม่เอาไม่จับไม่ค่ะบนนะคะบนเนาะ นี่นะคะอันนี้ก็หลุดนะคะอู้สามตัวบนมาเลยนะคะมาครบเลยนะคะ โอ้ เด่นบนของเรานะคะ ป๊าดแตกสามตัวเลยค่ะ สี่หกสี่เจ็ดนะคะเรียบร้อย สามเด้งเลยนะคะบนนะคะ ป๊าดเด่นบนแอนหกสี่เจ็ดค่ะเข้าสามตัวเลยนะคะ ป๊าดหกสี่เจ็ดค่ะหกสี่เจ็ดนะคะทุกคน หกสี่เจ็ดนะคะหกสี่เจ็ดค่ะทุกคน ป๊าดแตกสามตัวเลยนะคะเด่นบนนะคะหลักหน่วยหลักสิบนะคะเด่นบนของเฮาเนาะ เด่นบนของเรานะคะ หลักดับเราเอาหมดเอาอยู่หมดนะคะดับเราเอาอยู่หมดโอ้ยนี่ มีไอ้นี่นะคะ มีหกหกเอ้ยมีเก้าเก้ามาหกหกนะคะอู้แต่เสียดายเนาะมีเก้าเก้าค่ะมาหกหกจ้ะโอ้ยยังไงก็ไม่ได้ค่ะล่างหลุดค่ะล่างมาหกมาหกนะคะล่างมาหก อ้าวอันนี้นะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะออกหกหกนะคะหกสี่เจ็ดนะคะหกหกหกสี่เจ็ดนะคะทุกคนนี้ก็เอาอยู่นะคะโอ้ดับเราเอาอยู่หมดเลยนะคะจะเรียกว่าหกสูตรก็ได้ห้าสูตรหกสูตรบ่จ้าจักสูตร <laughs> จักสูตรนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะดับเอาอยู่หมดทั้งหกสูตรนะคะเออ แทนที่สิเก่งเลขเด่นช่องนี้จังได้จังแม่นตะเลขดับแท้จ้า จังไดจังแม่นตะเลขดับแท้เนาะเอ้านี่เลยนะคะแล้วก็มาดูกันโอ้เจ้าแม่ก็มาแล้วนะคะแนวทางเจ้าแม่นะคะอ่ะให้ดูดับอีกรอบนะคะให้ดูดับอีกรอบนะคะนี่เด้อดับหลักหน่วยบนนะคะสายแข็งเลยนะคะหนึ่งดับขาดแล้วมั้งคะ ดับหน่วยบน หลักหน่วยบนหลักสิบบนดับหนึ่งหมดเลยนะคะแต่ว่าแอดไม่ค่อยมั่นใจนะคะแอดไม่ค่อยมั่นใจดับไอ้นี่ค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจดับหลักร้อยเนี่ยค่ะน่ากลัวมากเพราะว่ามันไปชนเด่นนะคะมันชนเด่นหลักร้อยพินิจพิจารณากันดูหน่อยนะคะสูตรนี้ยกเลิกทันไหมคะ สูตรนี้ถ้าถ้าดับอยู่นี่คือดับอยู่สองเด้งเลยนะคะโอ้เอาอยู่ทั้งหกหกสูตรเลยเด้สูตรเก่าเราสี่สูตรเพิ่มนี่ไปอีกสองสูตรนะคะป้าดที่ถูก พวกเจ้าคือบ่ให้ข่อยรับข่อยนอนแท้เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับท่านที่หมานที่เฮงที่ปังสวัสดีค่ะ